ข้ามไปเข้าเนื้อหานะครับ เนี่ยผมเป็นคนเซตเองแล้วผมก็ต้องเงยคอเอง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือ แนวทางการศึกษา อบรมสัมมนาเนี่ยนะครับ ในโลกทุกวันเนี่ยมีสองแนวทาง นะครับมีสองแนวทาง แนวทางที่หนึ่งเลยแนวทางที่หนึ่งที่ทำกันอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมไปยืนตรงนั้นได้ไหม เออนะผมขออนุญาตไม่เธอเธอนั่งตรงนั้นผมจะยืนข้างๆนะ ผมจะได้ไม่ต้องหัน จะได้ใกล้ชิดพวกเราอีกนิดหนึ่ง แล้วก็ถ้าถ้าไอ้นี่มันถอนมากๆก็ขยับไปได้ มีที่เสียบไฟที่อื่นนะ